สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็สวัสดีไปยังน้าๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่อีกเช่นเคยครับผม กะหมายที่ว่าก็เป็นบ่อดินแถวสามโคกครับผม กะบ่อนี่ผมบ่เคยมาจักเทื่อครับผม กะมาตามหมุดที่น้าๆ เพิ่นปักไว้ในกลุ่มนั่นแหละครับผม มื้อนี้กะตกบ่อยาวๆ เลยครับผม บ่อนี่ก็เป็นบ่อที่ 3 ของผมละ หลังจากที่บ่อแรกก็เป็นปลานิลเนาะ บ่อที่ 2 นี่ก็หมานพวกปลาหมอตะกรับครับผม ก็มาลุ้นกันว่าบ่อที่ 3 นี่เฮาสิมีผลงานหยังมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ก็มื้อนี้บ่หวังหยังหลายครับผม หวังปลาสักตัวสองตัว พอมีผลงาน พอได้มาฮอดบ่อก็พอใจแล้วครับผม บ่หวังหยังหลาย เน้นหมายและบรรยากาศครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาไปชมสภาพหมายกันเลยครับผมเนาะ สภาพหมายของเฮามื้อนี้ โอ้ หมายงามครับผม ผมเลือกมาลงอยู่กลางบ่อเลยครับ อาศัยมาอยู่ใต้ฮ่มไอ้กอไผ่นี่นะครับผม นี่ครับ สภาพหมายของเฮาก็เป็นบ่อ โอ้ กว้างอยู่ครับผม เป็นบ่อกว้างเลยอะ เป็นบ่อโล่งๆ กว้างๆ อย่างนี้แหละครับผม ทางนั้นเป็นปากทางเข้าครับผม ปากทางเข้าบ่อ จริงๆ กันผมว่าอยากลงทางพุ้นแหละครับผม ขอบบ่อฝั่งนั้นนะ เพราะว่ามันมีป่าหญ้าป่าหยัง คิดว่าปลาน่าสิเข้าไปเล่นไปกินแถวนั้นมั้ง แต่ว่าตอนมานั้นมีน้าๆ เพิ่นลงแหครับผม สี่ห้าคนเพิ่นลงแหเล่นน้ำกันอยู่พุ้นนะ ผมก็เลยขับรถเลาะเข้ามา สุดท้ายก็มาลงตรงกลางครับผม เนี่ยครับ สำหรับจุดที่เฮาลงเบ็ดกันอยู่นี่ครับ บ่อก็กว้างอยู่ครับผม เป็นบ่อโล่งๆ บางจุดก็สิขอบบ่อก็สิมีป่าหญ้าป่าหญ้าทูบบ่ครับ หรือจะไดบ่ฮู้นะครับ แต่ตรงกลางเขาโล่งลึ่งเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงตรงครับผม ผมก็เริ่มลงเบ็ดชุดแรกเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิมีผลงานหยังมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันเลยครับผม เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเบิ่งสภาพหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับถนนเข้าไปนี่จะเป็นเข้าเป็นบ้านคนแล้วครับผม เป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ ผมบ่แน่ว่าเฮาเข้าไปได้หรือเปล่า แต่สำหรับจุดหรือร่องรอยนักตกปลาก็คือ จะนี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายครับผม โอ้ หมายเหมาะหมายงามขนาดครับ โอ้ ลานกว้างๆ เลยครับ เหมาะขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นย้อนไปพุ้นก็จะเป็นทางที่เฮาเข้ามาครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องเลาะไปเบิ่งครับผม สำหรับจุดที่ผมลงก็สิอยู่ประมาณกลางๆ บ่อพอดีครับ ถนนหนทางดีครับ บ่ต้องห่วง แน่นตึกนะครับ ก็จะมี น้าหน้าอีกชุดหนึ่งครับลงอยู่นะครับ จุดที่ผมลงกันนี่ครับ จะอยู่นี่ครับ ป่าไผ่นี่ครับผม อาศัยห่มป่าไผ่นี่นะครับ อยู่นี่ นี่ สุดยอดครับผมหมายงามอยู่ครับผมนี่ ออกไปนั่นก็เป็นห่มไม้ห่มตอกครับอยู่ได้ครับ สำหรับจุดที่เฮาลงกะ <laughs> นี่ครับผม กลางป่าไผ่เลยครับ หมายโดยรวมกับประมาณนี้ครับผม สำหรับเหยื่อชุดแรกที่ผมขว้างลงไปเนี่ยผมขว้างไกลประมาณสัก20 เมตรเนี่ยแหละครับผม ก็ยังเป็นการ ขว้างหาจุดหาพิกัดที่ปลากินอยู่เนาะครับเนาะ หลังจากที่ผมลงไปได้สักพักเนี่ยปรากฏว่าเบ็ดเขามีอาการอยู่ครับ มีอาการดึกๆดักๆดึกๆดักๆอยู่ครับลงปุ๊บเหมือนมีอาการเลยแต่เป็นลักษณะเหมือนปลาน้อยตอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อชุดสองลงไปลองเบิ่งครับผม ต้องไปคอยเบิ่งว่าจะมีปลาอย่างแอบติดเบ็ดเขาหรือเปล่าครับเพราะว่ามันมีอาการดึกๆดักๆตั้งแต่ตะกี้แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อชุดสองกันเลยครับผม ปลาตะเพียนน้อยนี่บ่พี่น้องแอบกินเป็นเอาถึงว่ามันดึกๆดักๆดึกๆดักๆตั้งแต่ลงเบ็ดใหม่ๆเลยครับผม แต้มแรกแห้งมันครับผม โอ้ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยมีปลาน้อยแอบกินเป็นเท่าอีหลีพุ่นเนาะ สุดแรกได้มา3ตัวแล้วครับผมปลาตะเพียนน้อยครับผม คันนี้กำลังขว้างลงพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนน้อยถล่มแพ็คคู่เลยครับผม โอ้ แต้ม 4 แต้ม 5 ครับผม ไม่เดียวรู้เรื่องเลย ปลาตะเพียนน้อยถล่มครับ เหยื่อชุดสองลงน้ำเรียบร้อยครับผม มาลุ้นผลงานกันต่อครับผม ตะเพียนล้วนๆครับพี่น้อง มาอีกแต้มครับผม บ่อนี่มีแต่ปลาตะเพียนบ่พี่น้องเอ้ย ตะเพียนล้วนๆเลยครับผม <laughs> ลุยกันต่อครับ ปลาตะเพียนล้วนๆครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ตะเพียนล้วนๆ เลยครับพี่น้องบ่อนี้ โอ้ มันสิมีปลาอย่างอื่นมากินเบ็ดเฮาแน่บ่ครับผม หรือสิมีตัวดีๆ ใหญ่ๆ กว่านี้บ่ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้เริ่มขว้างไปสะเปะสะปะแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าขว้างไปข้างหน้าเนี่ยมีแต่ปลาตะเพียนน้อย <laughs> ลองขว้างไปข้างๆ ลองเบิ่งครับผม เผื่อสิมีปลาอย่างอื่นกินเบ็ดเฮานะ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ หลังจากเฮาลงเบ็ดไปได้สักพักพี่น้องเอ้ย ปรากฏว่า <laughs> เจอฝูงปลาตะเพียนน้อยครับผม ถล่มยับเลยครับผม โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆ ครับผม ไซส์งามๆ น่ะบ่มีเลยครับ ลงเป็นกิน ลงเป็นกินเลยครับ โอ้ ก็เลยบัดนี้ก็เลยสิลองเอาวิธีใหม่ครับผม นี่ ก็คือปั้นเหยื่อ ผมสิเอาเหยื่อหุ้มเม็ดโฟมมาเลยครับบัดนี้ <laughs> เพื่อที่ว่าปลาใหญ่จะได้มีโอกาสแน่นะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกนะผมเอาแตะๆ ไว้เฉย ปรากฏว่าปลาตะเพียนน้อยถล่มยับครับผม มื้อนี้ก็เลยต้องหาวิธีแก้ลองเบิ่งครับผม ก็เลยเอาเหยื่อหุ้มเม็ดโฟมไว้เลยครับบัดนี้ เพื่อที่ว่าปลาชนิดอื่นหรือว่าปลาใหญ่ปลาหยังจะได้มีโอกาสลองเบิ่งครับผม เอา เดี๋ยวหาวิธีแก้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดชุดใหม่แล้วก็รอลุ้นผลงานกันครับผม ตอนนี้เฮาก็ปั้นเหยื่อแบบใหม่แล้วก็ลงเหยื่อชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่าสิมีปลาดีๆ ไซส์งามๆ มากินเบ็ดเฮาหรือเปล่า อ่ะ ไปลุ้นกันเลยครับผม ขว้างมาทางข้าง ฝั่งนี้ก็ปลาตะเพียนยังเก่าครับพี่น้อง <laughs> ว่ามีแต่ปลาแนวเดียวเลยบ่พี่น้องเอ้ย บ่อนี้ เซ็งหลายพี่น้องเอ้ย คันนี้บ่อยู่จ้อยครับผม เดี๋ยวดิ เดี๋ยวสิลองไปขว้างไปแจนี่อีก ลองเบิ่งครับผม เบิ่งทรงก็สิได้ลุ้นอยู่ เผื่อมีปลาอย่างอื่นนะครับ เห็นผมขว้างเอียงซ้ายเอียงขวานี่อย่าดราม่าเด้อครับเด้อ เพราะว่ามื้อนี้นี่สำหรับจุดที่ผมตกนี่ข้างๆนี่บ่มีไข่เลยครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่าครับ ผมก็เลยขว้างไปหน้าไอ้ที่ป่าหญ้าป่าหยังนี่ครับ ฝั่งนี้ก็บ่มีไข่ครับผม ผมก็เลยลองขว้างหามุมลองเบิ่งครับผม เพื่อสิลองเบิ่งว่ามันสิมีปลาอย่างอื่นกินเบ็ดเฮาบ่หั้นนะครับเด้อ อย่าดราม่าเด้อครับเด้อว่าผมบ่มีมารยาทขว้างไปซ้ายไปขวาจังซี่นะครับผม เพราะว่าข้างๆมื้อนี้เนี่ยบ่มีไข่เลยครับผม มีแต่ป่า ก็ตามนี้เนาะครับเนาะ เผื่อว่ามีหน้าๆหลายท่านอาจจะคิดหั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนครับผม อ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับผม สิมีแต่ไซนี่บ่พี่น้องเอ้ย ปลาบ่อนี่ <laughs> มีแต่ปลาตะเพียนน้อยล้วนๆเลยครับผม ไซเดียวล้วนๆครับพี่น้อง ปลาตะเพียนน้อยครับผม โอ้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนน้อยถล่มแล้วครับผม <laughs> ตาย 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 ไซส์เดียวกันล้วนๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าตกเบ็ดหลิวหรือเบ็ดสปิวนี่ถ้าจะเหมาะกว่าครับผม <laughs> ตัวน้อยๆ นึง โอ้ กดเหยื่อจมปานใดก็บ่มีผลครับพี่น้อง ปลาตะเพียนน้อยถล่มยับอย่างเก่าครับผม โอ้ ปลาชนิดเดียว ไซส์เดียวกันล้วนๆ ครับพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนแว่น โอ้ มีแนวเดียวนี่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่อนใจแท้เนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่าตั้งแต่ลงเบ็ดจนตอนนี้ก็มีปลาแนวเดียวเลยครับพี่น้อง <laughs> ปลาตะเพียนครับผม บ่ตะเพียนขาวกับตะเพียนหางแดง มีแต่ไซส์น้อยๆ ครับผม ปลาอย่างอื่นนี่บ่มีแวะเวียนมาเลยครับผม มีปลาชนิดเดียวเลย บ่อนี่ ผมก็บ่ฮู้ว่าบ่อนี่มันมีปลาหยังนะครับ แต่หลังจากที่เราตกมานี่ แนวเดียวเลยครับผม ตะเพียนล้วนๆ เลย ไซส์ใหญ่ๆ ก็จักมีหรือบ่มีแล้วครับ เพราะว่าได้แต่ไซส์น้อยๆ ครับผม ตอนนี้ก็ ผมก็กินข้าวอิ่มแล้วครับผม ตอนนี้นี่ปูเสื่อเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันบ่ายมาเนี่ย ฮ่มไผ่นี่เหมาะขนาดครับผม ลักษณะนี่ปูเสื่อนี่คือ อยากเอาหมอนในรถลงมานอนได้เดี๋ยวนี้ มื้อนี้บ่เน้นปลานะครับผม มาเน้นหมายเน้นบรรยากาศเอามื้อนี้ ตอนนี้ปูเสื่อแล้วคิดแต่อยากนอนอย่างเดียว ปลาก็มีดึกๆดักๆอยู่ครับ แต่ก็คือสิเป็นปลาชนิดเก่าแล้วครับ ปลาตะเพียนน้อยคิดว่า ก็ปล่อยให้มันดึงอยู่หั่นน่ะ หมดกำลังใจ <laughs> ไปวัดเบ็ดครับผม ก็ปล่อยให้มันดึงไปหั่นล่ะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว ปูเสื่อแล้ว โอ้ย อยากเอาหมอนมานอนแล้วครับพี่น้องเอ้ย กะถ้าน้าๆท่านใดสิมาก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปคือเก่าเด้อครับเด้อ เผื่อน้าๆท่านใดอยากมานั่งพักผ่อนนะครับผม สำหรับปลาตะเพียนไส้ก็ โอ้ ไส้ปิ้งเกลือ ผมว่ากินกับส้มตำนี่คือสิเหมาะอยู่ครับ ถ้ามาก่อไฟเนาะ ปิ้งปลากินกับส้มตำนี่คือสิเหมาะครับผม เพราะว่ามันไส้น้อยพอดี ปิ้งเกลือพอดี ก็เดี๋ยวเฮาก็ลุ้นกันต่อครับผม เผื่อสิมีผลงานเพิ่มเติม หรือว่าสิมีไส้ดีๆงามๆมากินเบ็ดเฮาบ่มื้อนี้ อ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งครับพี่น้อง หลังจากที่ผมกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนสักแป๊บแล้วก็เลยตัดสินใจว่าสิเก็บของครับผม เก็บของแล้วก็สิ <coughs> ไปขับรถเลาะหาเบิ่งหมายใหม่ครับผม หมายเผื่อวันหน้าจะได้มีโอกาสพาพี่พาน้องไปทำคลิปหั้นนะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วหมายนี้เฮาก็น่าจะเป็นพวกสายขาวล้วนๆนะครับเนาะ หรือเฮาอาจจะลงบ่ถูกจุดก็ได้ครับผม เพราะว่าเฮาเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ เฮาอาจจะลงบ่ถูกจุดก็ได้หรือเปล่า เพราะว่ามื้อนี้เฮาได้แต่ปลาตะเพียนสายขาวล้วนๆเลยครับ ไซส์ก็บ่ใหญ่ครับผม ถ้าน้าๆท่านใดบ่ซีเรียสเรื่องไซส์ก็มาได้ครับผม กินดีกินจัดอยู่ครับผม ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้อยู่ใต้คลิปเด้อครับเด้อ แต่ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับผม เรื่องความสะอาดครับผม เพราะว่าผมมาถึงนี่ โอ้ มันคนมักง่ายก็มีเนาะครับเนาะ คือว่าล่ะ ขยะเต็มเลยครับ เต็มพื้นที่ ทั้งขวดน้ำ ขวดเหล้า ขวดเบียร์ เศษแก้ว เศษกระดาษ เศษ โอ้ เต็มครับผม ยอมรับเลย คนมักง่ายก็เยอะ ก็ซ่อยกันครับผม เผื่อว่าหมายดีๆงามๆเนาะ ถ้าเป็นพากันเฮ็ดนิสัยแนวนี้เนี่ย ผมว่าอีกบ่โดนก็ เดี๋ยวเพิ่นปิดเนี่ยก็สิบ่มีฮอดหมายสิพากันตกปลาพุ้นล่ะครับผม เพราะว่ามันมักง่ายเกิน ก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ไผมาก็ซ่อยกันรักษาความสะอาดครับผม เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ใต้คลิป ก็เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปชมผลงานของเฮากันก่อนครับผม ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดใด เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานบ่อดินธรรมชาติสามโคกกันครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ครับผม กะสายขาวล้วนๆครับผมมื้อนี้ ปลาอย่างอื่นบ่มีปนเลยครับ ผลงานของเฮาก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับผลงานบ่อธรรมชาติของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับเนาะ ก็มีแต้มมีโตก็พอใจแล้วครับผม <laughs> ก็เปิดหมายใหม่เนาะครับเนาะ ได้กี่ตัวได้กี่แต้มก็ถือว่าดีใจแล้วครับ ก็ท่านน้าๆท่านใดชื่นชอบสไตล์บ่อดินบ่อทรายธรรมชาติก็กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ ช่วงนี้ผมก็สิพาพี่พาน้องเข้าบ่อไปก่อนครับผม ช่วงนี้คลองก็คงสิเว้นวรรคก่อน เดี๋ยวช่วงนี้ผมสิพยายามเลาะหาบ่อดินบ่อทรายธรรมชาติสักห้าหกคลิปพุ้นละครับ คิดว่าน่าจะรันยาวสักห้าหกคลิป คลองธรรมชาติก็จะไว้ก่อน ถ้าน้าๆท่านใดชื่นชอบสไตล์นี้ก็กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพาไปเปิดหมายใหม่เรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ ก็ขอบคุณมากๆ สำหรับการติดตามรับชม ถ้าหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้ คนทำมาหากินด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ส่วนจะเป็นบ่อใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ นะครับผม สภาพหมายด้านนอกครับผม ด้านนอกปากทางออกครับ หมายเหมาะอยู่ครับ ร่มรื่นดี ต้นไม้ต้นตอกเพียบนะครับ ลงได้ตลอดแนวเลยครับผม ประมาณนี้ครับ